ตอนนี้เราอยู่กันใน สิบสี่ เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละครเจสันวอร์ฮีครับ เรื่องที่หนึ่ง เดิมทีภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ชื่อว่า A Long Night at a Camp Blood ที่แปลว่าคืนที่ยาวนานในค่ายหนองเลือด แต่ผู้กำกับกลับทำโลโก้ศุกร์สิบสามขึ้นมาและส่งให้สื่อไปก่อน เพราะตัวโลโก้ของจริงยังมาไม่ถึงมือเขา ซึ่งผู้คนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ทำให้พวกเขาต้องใช้ชื่อศุกร์สิบสามไปเลย เรื่องที่สอง ถึงแม้หนังจะใช้ชื่อว่าศุกร์สิบสาม แต่ตามเนื้อเรื่องเจสันไม่ได้ปรากฏตัวในวันศุกร์ที่สิบสามเสมอไป สองภาคแรกเจสันปรากฏตัวในคืนที่ศุกร์สิบสามจริง แต่ภาคที่สามเป็นเนื้อเรื่องภาคต่อแบบวันต่อวัน จึงเป็นวันที่เสาร์สิบสี่ และภาคที่สี่เกิดขึ้นในวันอาทิตย์และวันจันทร์ เรื่องที่สาม เดิมทีภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจให้เจสันเป็นตัวละครหลัก เขาน่าจะเป็นแค่เหยื่อคนหนึ่งที่ตายในทะเลสาบคริสตัลเลก ฆาตกรถูกกำหนดมาให้เป็นพาเมล่าแม่ของเจสันที่ถูกความทรงจำวันที่ลูกของเธอจมน้ำตายคอยหลอกหลอนจนกลายเป็นตัวร้ายของเรื่อง แต่บทก็ถูกปรับในภาคต่อๆมา และก็อย่างที่เห็นกันว่าแฟนๆชอบตัวละครเจสันกันมาก ทำให้ซีรีส์นี้กลายเป็นการสังหารโหดของเจสันไปนั่นเอง เรื่องที่สี่เกี่ยวกับเพลงประจำตัวของเจสันครับ หลายคนอาจได้ยินคำพูดในเนื้อเพลงต่างๆกันไป แต่จริงๆมันคือคำว่า คิว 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 มัมมัมมัม ที่เป็นคำว่าฆ่าและคำว่าแม่ ซึ่งเป็นเสียงที่เจสันในวัยเด็กบอกให้แม่ของเขาฆ่าคนอื่นๆนั่นเอง เรื่องที่ห้า เจสันเกิดมาพร้อมโรคน้ำคั่งในสมอง ทำให้ศีรษะของเขาผิดรูป พาเมล่าเลยกันเจสันออกจากสังคม ทำให้เจสันสนิทกับแม่ และซึมซับการใช้ความรุนแรงของเธอมา เรื่องที่หก ตัวละครที่มีบทบาทสำคัญกับการนองเลือดนี้คือตัวเจสันและพามิล่า แต่ใน comic ก็เคยมีการพูดถึงพ่อของเจสันไว้เหมือนกัน ชื่อของเขาคือ อีเลียส วอร์ฮี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร หนัก เก้าสิบ กิโลกรัม เป็นคนติดเหล้าที่ทำร้ายพาเมล่าตอนที่กำลังตั้งท้อง เธอเลยฆ่าเขาและเผาหลักฐานทั้งหมดทิ้ง เรื่องที่เจ็ด หนึ่งในจุดเด่นของเจสันคือการฆ่าไม่ตาย ไม่ว่าจะได้รับความเสียหายมากขนาดไหน ร่างกายของเขาจะกลับมาสมบูรณ์ได้อีกครั้งเสมอ ยกเว้นเพียงใบหน้าเท่านั้นที่ไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาให้สมบูรณ์เหมือนคนปกติได้ นอกจากนี้ในส่วนของใบหน้ายังดูเหมือนว่ามันจะเน่ามากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย เรื่องที่ แปด อะไรทำให้เจสันเป็นเจสัน เด็กชายที่จมน้ำตายในทะเลสาบคริสตัลเลกฟื้นกลับขึ้นมาได้ยังไง และเพราะอะไรไม่ว่าทำยังไงเขาก็ฆ่าไม่ตาย นั่นเพราะเจสันเป็น Deadeye ซึ่งก็คือพวกผีดิบในซีรีส์ Evil Dead โดยอธิบายไว้ว่าพามิล่าได้ทำสัญญากับปีศาจโดยการอ่านหนังสือหนังมนุษย์ในโครโนมิคอนเพื่อชุบชีวิตลูกชายของเธอ เจสันจึงไม่ได้กลับมาเป็นเจสันคนเดิม แต่เป็นเจสันในเวอร์ชัน Evil Dead จากเด็กชายที่จมน้ำตายกลายเป็นผู้ใหญ่ตัวโตที่ฆ่าไม่ตาย ซึ่งแซมไลมี่ผู้กำกับ Evil Dead ก็ชอบไอเดียนี้มากๆ แต่มาคัสผู้กำกับศุกร์สิบสามไม่ได้บอกเรื่องนี้กับทางค่าย เพราะพวกเขาไม่ได้ถือสิทธิ์หนัง Evil Dead เนื้อเรื่องส่วนนี้จึงเป็น Easter egg ที่เป็น canon ด้วย ซึ่งเราจะเห็นหนังสือในโครโนมิคอนผ่านแวบๆในภาค Jason Go to Hell ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ถูกใช้ในการถ่ายทำ Evil Dead ภาคหนึ่งและภาคสองจริงๆ แต่ถึงแม้ผู้กำกับจะออกมายืนยันเรื่องนี้ แฟนๆจำนวนไม่น้อยก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดี เรื่องที่ เก้า เดิมทีเจสันไม่ได้ถูกวางแผนให้สวมหน้ากากฮอกกี้ แต่เป็นหน้ากากกรรมการเบสบอลที่เปิดหน้ามากกว่านี้ แต่เพราะทีมงานไม่อยากเสียเวลากับการแต่งหน้าอยู่เรื่อยๆ พวกเขาเลยเปลี่ยนเป็นหน้ากากฮอกกี้ที่ปิดแทบทั้งหน้านั่นเอง เรื่องที่ สิบ คาแรคเตอร์ของเจสันคือฆาตกรโหดเหนือมนุษย์ที่เดินเข้ามาเงียบๆ และตามฆ่าเหยื่อของเขาไปทีละคน แต่เจสันก็เคยพูดมาก่อนเหมือนกัน ไม่ใช่การพูดแบบที่ฟังไม่รู้เรื่อง พูดคำเดิมซ้ำๆ พูดสั้นๆ แต่เป็นการพูดแบบเป็นเรื่องเป็นราว ในภาค Jason Goes to Hell ภาคนั้นมีคนกินหัวใจของเจสันเข้าไป ทำให้เขาถูกเจสันสิงร่าง และมีการเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ ในลักษณะคล้ายตัวทากที่คลานออกมาจากปากของเหยื่อ จนกระทั่งผู้หญิงคนหนึ่งได้มีดวิเศษที่สามารถฆ่าเจสันได้มา ทำให้เจสันจำเป็นต้องพูดหลอกให้เธอคิดว่าเขาไม่ใช่เจสันนั่นเอง เรื่องที่ สิบเอ็ด ในภาคที่ หก เดิมทีเหยื่อของเจสันจะเป็นกลุ่มนักล่า ทำให้เจสันจำเป็นต้องใช้ปืน และสะพายสายกระสุนแบบที่นิยมกันในหนังยุค แปดสิบ โชคดีที่ผู้กำกับยังรู้สึกว่าการใช้ปืนมันไม่ใช่เจสัน ทำให้เจสันไม่กลายเป็นแลมโบ้ไป เรื่องที่ สิบสอง หลายคนคงรู้แล้วว่าในปี สองพันสาม เคยมีภาพยนตร์ที่พาเจสันมาเจอกับเฟรดดี้ครูเกอร์ แต่หากย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ใน comic เคยมีการพูดถึงช่วงที่ทะเลสาบคริสตัลเลกปนเปื้อนมลพิษ ทำให้เจสันเดินทางไปเท็กซัส และได้เจอกับเลเทอร์เฟสอีกด้วย นอกจากนี้ยังมี comic เฟรดดี้ versus Jason versus Ash อีกด้วยครับ เรื่องที่ สิบสาม เดิมทีเจสันมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร แต่ยิ่งออกภาคใหม่มา เจสันก็ยิ่งตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ จนล่าสุดมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งนั่นเป็นเพราะเมื่อเวลาผ่านไป นักแสดงทั่วไปต่างก็มีความสูงเฉลี่ยที่มากขึ้น ทำให้เจสันต้องมีส่วนสูงที่มากขึ้น เพื่อให้เขาตัวใหญ่กว่านั่นเอง เรื่องที่ สิบสี่ ในภาพยนตร์ สิบสอง ภาคที่ผ่านมา เจสันฆ่าไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ภาคที่มีคนตายเยอะที่สุดคือภาคเจสัน X จำนวน ยี่สิบแปด คน และภาคที่มีคนตายน้อยที่สุดคือภาคที่สอง จำนวน สิบ คนครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ